สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเอมมาแล้ว เรามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทุกคลิปเลยนะคะ เซอร์ไพรส์ทุกคลิปเลย เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ทุกคลิปเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปด้วยค่ะ ก่อนอื่นโค้ชขออนุญาตแชร์เจ้าของก่อน เสีย เข้ามาชิดฟ้า เข้ามาชิดเข้ามาแชร์แชร์แชร์ มันคงแสน ถูกประเดิม ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ เมื่อนี้สิมา แบ่งปันคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดกับสี่ วิธีเรียกพลังในตัวเองนะคะ ขออนุญาตโค้ชขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันก่อน ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปเด้อค่ะ เพื่อให้ทุกคนบนโลกใบนี้ได้ตื่นรู้ไปกับเรา ดังไหม ทุกคน คนจน อยู่ใช่อยู่ใช่อยู่ มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันกับเรานะคะโปรแกรมจิตไปพร้อมกันกับเรานะคะ มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน มาโปรแกรมจิตไปนำกันเด้อค่ะโปรแกรมจิตไปนำกันนะคะ วันนี้ day ที่เจ็ดแล้วค่ะ day ที่เจ็ดวันที่เจ็ด วิสี่วิธีคิด เออใช่สี่วิธีเรียกพลังในตัวเอง สี่วิธีเรียกพลังในตัวเอง ในตัวเอง สี่วิธีเรียกพลังในตัวเองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใครที่เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์แบ่งปันออกไป มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันกับครูจิตานะคะวันนี้วันที่เจ็ดสี่วิธีกับสี่วิธีเรียกพลังในตัวเองว่าเฮ็ดจังไดนะคะโค้ชสิปักหมุดไว้ด้วยค่ะโค้ชสิปักหมุดไว้ให้ อ่ะโทรศัพท์เป็นอะไรเออค่ะ เออค่ะ เป็นอะไรคะโทรศัพท์คะ โค้ชจะปักหมุดไว้นะคะโค้ชสิปักหมุดไว้ให้นะ โค้ชสิปักหมุดไว้ให้ ไม่ใช่ Happy New Happy New Year time Happy New Year สี่วิธี วันที่เจ็ดสี่วิธี สี่วิธีนะคะ สี่วิธีเรียกพลังในตัวเองมาค่ะ รอช้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กจะตื่น ตัวเล็กนอนแล้วเดี๋ยวตัวเล็กตื่นเรารีบมารีบไปรีบมารีบไปเอาฟ้าไปยัง ฟ้าไปยัง ฟ้าไปยังคะ ฟ้าไปยังฟ้าไปแพ็คของส่งให้ลูกค้า ก่อนอื่น ต้องขอแนะนำตัวเป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะชื่อรุ่งนภาแพงแสนนะคะชื่อเล่นชื่อเอมค่ะโค้ชจะมาแบ่งปัน คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน วันนี้วันที่เจ็ดโค้ชจะมาแบ่งปันเพราะว่าโค้ชเรียนฟรีมากับแม่ครูสิตานะคะโค้ชเรียนฟรีมาวันนี้โค้ชก็จะมาแบ่งปันคุณฟรีๆนะคะ วันที่เจ็ด day ที่เจ็ด day ที่เจ็ด day ที่เจ็ดสี่วิธี เรียกพลังในตัวเองว่าเหตุอย่างไร New Year time Blessing New Life Happy New Year เอาเรามาเริ่มกันเลย ว่าสี่วิธีเรียกพลังในตัวเองว่าเหตุแบบใด ว่าเหตุแบบใดทำไม ทำไมเราต้องเรียกพลังในตัวเองเป็นอย่างเราต้องเรียกพลังในตัวเองเป็นอย่างเราต้องเรียกพลังในตัวเองสิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคุณสิ่งที่โค้ชกำลังจะบอกคุณสิ่งที่โค้ชใช้เรียกพลังในตัวเองคืออะไร คุณรู้ไหม อ่า หูบอ หูบอกว่าสิ่งที่โค้ช สิ่งที่โค้ชใช้วิธีเรียกพลังในตัวเองคืออย่าง วิธีที่คุณจะเรียก วิธีที่คุณจะเรียกพลัง วิธีที่คุณจะเรียกพลังในตัวเอง วิธีที่คุณจะเรียกพลัง ในตัวเองให้กลับมา ให้กลับมาอยู่ในสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องรู้ว่า อีที่นี้หัวใจจะทำอะไรก็ให้เป็นของ เนี่ยโค้ชก็จะเต้นแบบนี้แหละ เรียกพลังในตัวเอง มาเย่เย่ ต้องเรา ให้รถเรานะ อยู่นี่ สวัสดีค่ะคุณ กัน ประภานิชใบงามสวัสดีนะคะ เออ สี่วิธีเรียกพลังในตัวเองว่าทำอย่างไรโค้ชก็เต้นนะถ้าเวลาเจอหงุดหงิดอะไรใครทำอารมณ์ให้หงุดหงิดเราก็เอาหนังยางดีด ดีดแขนตัวเองแล้วเราก็ไปเต้น เต้นเต้นเต้นให้ลืมไปเลยให้ลืมอารมณ์ที่หงุดหงิดที่โมโห ที่หงุดหงิดหงุดหงุดหงิดหุนหวยที่แบบ ให้มันผ่านไปเราเต้นเต้นจนเรามีความสุขจนเรามีความสุข จนเราลืมอารมณ์ที่เราหงุดหงิดไป นะคะ สี่วิธีการวิธีการ วิธีการที่คุณจะเรียกพลังกลับมาสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าพลังคุณจะหมดแบตคุณจะหมดแบตแล้ว คุณต้องเฮ็ดจังไดคุณจะแบตหมดแล้ว ต้องหันมาเบิ่งเพลงเดี๋ยวมันสิดับ คุณจะแบตหมดแล้วคุณลุกขึ้นมาเต้นเมื่อกี้เหมือนโค้ชเต้นให้ดูนะลุกขึ้นมาเต้นโยกไปโยกมาสิ่งแรกเลยคุณต้องลุกขึ้นมาเต้น สิ่งแรกต้องลุกขึ้นมาเต้น คุณเจออารมณ์หงุดหงิดหุนหวยโมโหหรือคุณจะแบตหมดคุณจะแบตหมดพลังคุณจะหมด คุณลุกขึ้นมาเต้น ลุกขึ้นมาเต้น เต้นโยก โยกไปอย่างเงี้ย ลุกขึ้นมาเต้นสิ่งแรกที่ ที่คุณต้องทำคือสิ่งแรกที่คุณต้อง ทำกริยาบถของคุณคือลุกขึ้นมาเต้นค่ะ ลุกขึ้นมาเต้นเสร็จแล้วสองวิธีชาร์จพลังให้ตัวเองคือคิดถึงคนที่คุณรักและคนที่รักคุณ เออ ข้อสองคิดถึงคนที่คุณรักและคนที่รักคุณอย่างเช่นคุณรักใครพ่อแม่ ญาติพี่น้องลูกสามีและเขาเหล่านั้นก็รักเรา รักเรา คิดถึง สิ่งที่คุณรักและเราและเขารักคุณให้มากๆว่าเราถ้าไม่เห็นอันนี้ให้สิ่งนี้ เพื่อคนที่เรารักและเขารักเรา เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่อคนที่เรารักและเขารักเรา จะมีสักกี่คนที่รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด บนโลกนี้มีไม่มากมายนะคะ ดีแค่ไหนแล้วที่คุณ ยังมีลมหายใจอยู่ได้ทุกวันนี้ คุณต้องทำเพื่อคนที่คุณรักและรักคุณ วันนี้คุณ มีอะไร มีอะไรไว้ให้เขา คุณลองคิดดูถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณได้ตายจาก เขาไป อันนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังถ้าคุณได้ตายตายจากคนที่คุณรักและเขารักคุณไปแล้วคุณทิ้งอะไรไว้ให้เขา ทิ้งไว้อะไรไว้ให้เขา ทิ้งภาระหนี้สินไว้หรือทิ้งมรดกเงินทองความมั่งคั่งไว้ให้เขาคะ คุณคิดได้ วันนี้พ่อแม่คุณลูกสามีคุณสบายแล้วหรือยัง นี่คุณก็วางไว้ตรงนั้นก่อน กองไว้ วางกองไว้หนี้สินวางกองไว้ ตั้งเป้าหมายเลย เปลี่ยน mindset ตั้งเป้าหมายว่า ฉันต้องทำให้สำเร็จภายในหนึ่งปี ฉันจะมีเงินเก็บในบัญชีเท่าไหร่ สิบล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน ห้าสิบล้าน หรือร้อยล้าน ตั้งเป้าหมายใหญ่ไว้ ตั้งเป้าหมายไว้ เสร็จแล้วคุณก็ลงมือทำ นะคะ ข้อสาม เราเรียกสติพลัง เราเรียกสติให้พลังตัวเอง ทำอย่างไรคือการ สร้างโลกภายในสู่ภายนอก ก็คือจิตนำกายนะคะ คุณเข้าใจไหมคะว่าคำว่าจิตนำกาย จิตนำกายไม่ใช่กายนำจิตนะ จิตนำกายสร้างจากภายในสู่ภายนอก สร้างจากภายในสู่ภายนอก จิตนำกาย จิตนำกาย ข้างในเราปิติสุขมีความสุข ข้างนอกเราก็ปิติสุขมีความสุขนะคะ การที่เรา เอาจิตนำกาย เรานึกถึงคนที่เรารักและรักเรา เรานึกถึงเป้าหมายที่เราทำ วันนี้เราทำเพื่อ พวกเขาแล้วหรือยัง นะคะ โค้ชสร้างไว้ให้ลูก โค้ชเรียบร้อยแล้ว ส่งต่อธุรกิจด้านดี ให้ลูกเรียบร้อยแล้ว วันนี้ถ้าคุณทำงานโรงงาน คุณจะส่งต่องาน ให้ลูกคุณได้ไหม ลูกคนโตมา ลูกคุณก็ต้องไปเป็นลูกจ้างเขา เหมือนเดิม แต่งานการการขายของออนไลน์ ทำงานบนโลกออนไลน์ เราสามารถส่งต่อธุรกิจของเราให้ลูกเราได้ นะคะ อันนี้ เมื่อก่อนโค้ชก็ทำงานโรงงาน ทำงานประจำ แต่โค้ชมาเจอ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาเรียนเข้มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันกับแม่ครูสิตา โค้ชต้องกราบขอบพระคุณแม่ครูสิตามาก โค้ชต้องกราบขอบคุณแม่ครูสิตามากที่ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆทำให้โค้ชได้ออกมาแบ่งปัน เรื่องราวดีๆกับผู้คนมากมายบนโลกใบนี้ แม่ครูสิตาบอกเสมอว่าคิดให้น้อยสนุกให้มากๆมันให้เยอะๆ โค้ชก็มีหนี้มีสินเหมือนกัน สองล้านกว่าโค้ชก็วางไว้ โค้ชก็ตั้งเป้าหมายเลยภายในหนึ่งปีฉันจะมีเงิน ห้าสิบล้าน ตั้งเป้าหมายไว้ โค้ชก็ลงมือทำ ครูสิตาบอกหันซ้ายโค้ชก็หันซ้ายหันขวาโค้ชก็หันขวาเดินหน้าโค้ชก็เดินหน้า โดยไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น โดยไม่ได้สงสัยลงมือทำไม่ว่าข้างหน้าจะมีหลุมมีเหวมีอะไรเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามโค้ชก็ผ่านมันไปได้ เพราะว่าโค้ชเชื่อมั่นว่า แม่ครูสิตา สามารถนำพาโค้ชประสบความสำเร็จได้ เพราะแม่ครูสิตาเป็นผู้หญิงที่ติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวอยู่ยี่สิบบาทมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด นะคะอันนี้คือเรื่องจริง แม่ครูสิตามารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดโค้ชเรียนและลงมือทำโค้ชก็มา รวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดโค้ชมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด โค้ชทำกับแม่ครูสิตา ได้สักพักโค้ชก็ลาออกจากงานประจำ เราก็มีชีวิตที่สุขสบายขึ้นได้มีเวลาอยู่กับลูกกับครอบครัวของเรา นะคะอันนี้คือโรดโค้ชเราเรา เราประสบการณ์ในชีวิตของโค้ชให้ฟังว่าเมื่อก่อนโค้ชเป็นแบบไหน เราเรียกสติให้ตัวเองทำอย่างไรคือการเรียกสติคือการสร้างโลกภายในสู่ภายนอกคือจิตนำกายจิตเรามีความปิติสุขมีความสุขอิ่มเอมเบิกบานข้างนอกเราก็ปิติสุขอิ่มเอมเบิกบานเหมือนกันข้อสี่ คือคุณ ทำตามข้อสามข้อที่ผ่านมาที่โค้ชบอกข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ข้อสี่เมื่อคุณเมื่อคุณทำตามสามหัวข้อที่โค้ชแนะนำแล้วคุณ คุณ คุณไปได้แล้วระดับหนึ่ง ระดับหนึ่งคือ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละความสุขความเบิกบานของคุณมาแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสี่เราต้องหาโมเดล หาโมเดล หาเน็ตไอดอล แล้วเราก็ต้องเอาตัวเองไป ทาบเป็นเป็นคนนั้น อย่างโค้ช อย่างโค้ช อย่างโค้ชเอา โมเดล เน็ตไอดอลคือแม่ครูสิตา โค้ชเอาแม่ครูสิตาเป็นโมเดลเป็นไอดอลของโค้ช แม่ทำแบบไหน แม่ทำอย่างไร เราก็สวมกันเป็นแบบนั้น ครึ่งหนึ่งเป็นแม่ครึ่งหนึ่งเป็นเรานะคะอย่าเอาของมาหมดนะ ต้องก๊อปก๊อปก๊อปมาครึ่งหนึ่ง อย่าง เราอยากสวย อยากเก่ง เหมือนแม่เหมือนแม่ครูสิตาโค้ชก็ก๊อปแม่มาครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือแม่ครึ่งหนึ่งคือตัวเรา เราก็ลงมือทำถ้าคุณอยากเออสวยเหมือนอ้ำอยากเป็นเหมือนอ้ำพัชราภาใช่เชื้ออะไรเงี้ยดาราช่องเจ็ดเนาะคุณก็ก๊อปพี่อ้ำมาครึ่งหนึ่งคือพี่อ้ำครึ่งหนึ่งคือเราหรือคุณอยากเป็นเหมือนใครนะ ยาย่า ยาย่า ที่คู่จิ้นณเดชน์อะนะ ยาย่า ครึ่งหนึ่งเป็นยาย่าครึ่งหนึ่งเป็นเราอย่างนี้ก็ได้โอเคเนาะเก็ตเนาะ แล้วใครจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว เราต้องหา เน็ตไอดอลหาโมเดลแล้วเราก็ทาบสวมการเป็น เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนการแต่งตัว แล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเราเปลี่ยนแปลงตัวเองคนเดียว รอดทั้งโคตรเรา รอดทั้งตระกูลของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะสรุปให้โค้ชจะสรุปให้ พาร์ทนี้ก็ มีแค่แค่นี้นะคะเดี๋ยวโค้ชจะมาสรุปให้ ว่าสี่ข้อมีอะไรบ้างข้อหนึ่งคือ ข้อหนึ่งเราต้องเปลี่ยนลุกอิริยาบถลุกขึ้นมาเต้น เต้นให้มีความสุข มีวันนี้สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ สวยเลิศชัด alert alert อะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ฉันปั้นเองได้เพราะฉันเชื่อใน กฎจักรวาล ข้อหนึ่งเปลี่ยน เปลี่ยนกิริยาบถเปลี่ยนลุกลุกขึ้นมาเต้นข้อสองคิดถึงคนที่เรารักและรักเรา ข้อสามเรียกสติให้ตัวเอง ข้อสี่คุณต้องหาโมเดลโมเดลดูเน็ตไอดอลแล้วคุณก็สวมการเป็นแบบนั้น เข้าใจเนาะ แล้วคุณก็สวมการเป็นแบบนั้น อย่างโค้ช อย่างโค้ช ก็เอาแม่ครูสิตา เป็นโมเดลเป็นเน็ตไอดอลดูแม่ครูสิตาทุกวันเราก็สวมการเป็น แม่ทำแบบนี้แม่ออกมาพูดมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนมากมายบนโลกใบนี้แม่ออกมาไลฟ์ผ่านเฟซผ่านเพจเราก็ ทำตามแม่ออกมาไลฟ์ผ่านเพจ หน้าเพจหน้าเฟซของเรา นะคะ นี่โค้ชสรุปให้แล้ว ชัดเจนแล้วเนาะโค้ชไม่ได้เอาคำพูดของแม่มาหมดนะโค้ชเอาเป็นคำพูดของแม่ที่สอนเอามา บางส่วน เพราะโค้ชขออนุญาตแม่ว่าขอเอา คำพูดของแม่บางส่วน ออกมาไลฟ์สดแบ่งปันแม่ก็อนุญาตแม่ครูสิตาก็อนุญาต ในคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันมันยาวกว่านี้ถ้าเราเอามาหมดมันจะนาน โค้ชก็เลยเก็บเอาตรงคำที่มันสำคัญสำคัญและเป็นคีย์แพงทั้งนั้นมาแบ่งปัน วันนี้โค้ชไปแล้วนะคะก่อนอื่นโค้ชก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ครูสิตาที่ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆมาสอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้โค้ชได้ ตื่นรู้และเปลี่ยนลุคเปลี่ยนตัวเอง ทำให้ตัวเองมีความสุขและมั่งคั่ง คือเหลือเฟือขึ้นทุกวัน และส่งต่อธุรกิจด้านดีให้กับโค้ช ต้องกราบขอบพระคุณแม่ครูสิตามากนะคะ ที่ทำให้โค้ชได้มีชีวิตรอดและชีวิตที่ดีขึ้น ในทุกวันนี้ และกราบขอบพระคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์ก เฟซบุ๊ก ไลน์ อินสตาแกรมทุกช่องทางโซเชียลของฉันที่ทำให้ฉันได้ออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆบนโลกใบนี้ ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันขอบคุณ Wi-Fi ที่ทำให้ฉันได้ออกมาไลฟ์สดแบ่งปันผู้คนมากมายบนโลกวันนี้ใบนี้วันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ใน day ที่แปดพรุ่งนี้นะคะว่ามีอะไรเด็ด รอดูกันนะคะโค้ชจะมีเซอร์ไพรส์คุณทุกคลิปวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ love love ค่ะ รักนะ